แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับภารกิจให้มาวาดตัวการ์ตูนของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
เอาเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว <laughs> พีคนะพี่ไม่จมขนาดนั้น
ขอโทษขอโทษ
หัวมันไม่เหม่ง
เฮ้ย
หัวมันไม่เหม่งพอ
ใจเย็นนะพี่ไป
ยาวไปยาวไป
เอาไปเอาไปเอาไป
ยาวไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป
เอาไปเอาไป
ยาวไปยาวไปยาวไป
อันนี้คนหรือมันมันฝรั่ง
การการวาดรูปที่มันเจาะมาก
เอาไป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 
ไปยาวไป ไปยาวไปยาวไป เอาพี่ยังไม่ได้อะไรอีกเหรอ
อย่าเพิ่งดิวาดโค้งอยู่
ไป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  พี่อยากวาดพีคเป็นหัวพีคแต่ว่ามีขาสี่ขาด้วยปะ
คือมีแต่หัวแต่ขาสี่ขาเหรอฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นสี่ขา ยาวไปยาวไป
เอาดีๆเอาไปเอาไปเอาไป
ยาวไปยาวไปยาวไป
น่ากิน คือไม่ได้วาดรูปเลย
มัวแต่เต้น
มัวแต่เต้น เฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเร็วไปเร็วไป
เฮ้ยอย่าเพิ่ ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออเอ้ยแมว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 
หมดเวลา ยาวไปค่ะ หยุดค่ะ
หมดเวลาแต่เราจะต่อเวลาครับ
หมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ดูหน่อยค่ะ
โอเคพีคพีคมีอะไรหรือยังอ่ะอ๋อมีแล้ว
อันนี้คือแสงอาทิตย์เหรอ
ใช่ อันนี้ก็ด้วยอันนี้คือด้านข้าง วาดคอให้จะได้ ตัวอะไรนี่
ไม่รู้ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนเก่ารักเลยอ่ะ โอ้ยไม่ใช่คือตอนแรกจะวาดให้เหมือนแมวหน่อยแต่มันออกมาเหมือนแบบ เหมือนแบบเหมือนแมวที่กวักเนี่ย โอ้ไม่ใช่ก็แบบ
ไหนแมว
เนี่ยใส่แมวหนวดแมวไปแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นปะ
โอเค ส่วนนี้ก็คือมันไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะมัน
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเอ่ม
<laughs>
อันนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวนะฮะ
อันนี้หันข้างก็คือเรืองแสง
แล้วก็นี่หันข้าง คือ
<laughs> ก็ ก็เป็นสติกเกอร์น้องเหม่งนั่นเองค่ะ
แค่นั้นแหละครับ อันนี้เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนละคุณ <laughs> เดี๋ยววาดใหม่ดีกว่า
ไม่มันหมดเวลาแล้วพีคมันจบแค่เนี้ยแหละ นางเคยเรียกทีนึงในละครที่แบบนางเผลอเรียกว่าอะไรนะ
ตัวเองกับลูกแมว
เออ อะไรสักอย่างอืม
ก้าวเร็วไปไหนเนี่ย คือมันไม่มีในบทนะฮะแต่อยู่ดีก็เรียกไป
แล้วพอคัดคือขำมากคือ
พอพอคัดแล้วแบบตัวเองกับลูกแมว
<laughs> เรียกมาได้อะแบบลูกแมว ลูกแมวคือแบบตัวเล็ก
ก็พยายามจะวาดลูกแมวแต่มันออกมาเป็นเหมือนละคูน
ส่วนอันนี้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเขาแหละที่มันจะชัดเจนที่สุด
แม่
ตอนแรกแม่หนูบอกให้วาดเสาไฟฟ้า ตอนแรกวาดแล้วนะ วาดอยู่มุมหนึ่งแล้วก็
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม แต่ว่าเป็นเป็นอันนี้ดีกว่า
โอ้ย
น่ารักไหมคะ
ครับ น่ารักครับ
ค่ะ
ถามใครครับ อ๋อน่ารัก
น่ารักไหมคะ
ครับก็ นอกฉากเรายังฟินกันขนาดนี้แล้วเนาะแล้วในฉากเราจะเป็นยังไงเนาะ
<laughs> อย่าลืมดูนะคะ ให้รักพิพากษา Dare to Love ค่ะ
ยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ยาวไปยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไป
ยาวไปยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไป เพลงนี้ต้องมาแล้วแหละ
ต้องมาแล้วแหละเพลงใครอ่ะ
ไม่รู้แต่งเอง
ไม่รู้ ยาวไปยาวไป
มาจากการที่ถ่ายยาวไปถ่ายยาวไปถึงสี่ทุ่มก็เลยเป็นเพลงยาวไปยาวไป
ยาวไป ยาวไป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 บางทีตีสามก็มีเนาะยาวไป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 
ยาวไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป แค่นี้ค่ะ
แค่นี้ครับ
อย่าลืมติดตามละครนะคะ
ให้รักพิพากษา Dare to Love ครับ
เหม่ง
เอ่อ
ลูกแมว
แมวลูกแมว เหมือนแมว